สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูแซ่บๆอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือหมกเห็ดเข็มทองนั่นเองค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากแต่อร่อยแซ่บมากๆ แถมมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือพริกแดงจินดา ตามมาด้วยตะไคร้ซอย หอมแดง กระเทียม แล้วก็สุดท้ายพริกแกงเผ็ดค่ะ เวลาตำเครื่องแกงนะคะ ให้เริ่มจากตัวที่ละเอียดยาก แม่ซีจะเริ่มจากตะไคร้ก่อนค่ะ ตัวนี้ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ก็พอ จากนั้นก็ตามด้วยพริกสดเลยค่ะ ตำพอหยาบๆเช่นกันนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ สำหรับพริกนะคะ ถ้าใครทานเผ็ดไม่เก่งเนี่ย สามารถลดปริมาณได้นะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ กระเทียม หยาบๆก็พอค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่เราจะใส่เลยก็คือพริกแกงเผ็ดนะคะ ตำให้เข้ากันก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกับหมกเห็ดเข็มทองกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือเห็ดเข็มทอง ตัดเอาส่วนโคนออกนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะ ตามมาด้วยเครื่องแกงที่เราตำได้ทั้งหมด ไข่ไก่แม่ซีใช้เบอร์สอง สามฟอง แต่จริงๆแล้วใช้เบอร์อะไรก็ได้นะคะ หมูบดเพิ่มความอร่อยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสามารถตัดออกได้เลยนะคะ ใบแมงลักเด็ดเป็นใบๆ ล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้ง ใบมะกรูดซอย น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นิดหน่อยเพื่อตัดรสค่ะ แต่ถ้าใครไม่ทานน้ำตาลไม่ชอบความหวาน สามารถตัดออกไปได้เลยค่ะ มาเริ่มทำในการใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ตามด้วยหมูบดนะคะ ไข่ไก่สามฟอง ตอกลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมด น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส ขยำให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เข้ากันดีแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ สุดท้ายเลยใบแมงลักนะคะ ขยำให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องขยำแรงมากนะคะ ช่วงใส่ใบแมงลักลงไปอะค่ะ เดี๋ยวมันจะช้ำนะ แค่พอเข้ากันก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ วิธีการชิมรสของแม่ซีนะคะ หยิบขึ้นมานิดหน่อยใส่ถ้วยทนความร้อน เอาเข้าไมโครเวฟค่ะ แค่พอสุกค่ะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็ชิมรสเลยค่ะ อืม แซ่บมาก เดี๋ยวเรานำไปห่อกันเลยค่ะ ในการห่อวันนี้แม่ซีจะใช้ใบตองค่ะ จะใช้ทั้งหมด สอง ใบ แผ่นนอกเนี่ยจะกว้างประมาณ ยี่สิบ เซน ส่วนแผ่นด้านในกว้าง สิบห้า เซน มีเตี่ยวแล้วก็ไม้กลัดด้วยค่ะ แต่ใครจะไม่ใช้เตี่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็ตักเห็ดเข็มทองลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตักลงไปค่ะ ปริมาณเนี่ยตามชอบได้เลย ของแม่ซีประมาณนี้ละกันค่ะ อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าใบตองเนี่ยใช้ด้านนวลประกบกันนะคะ เวลาห่อก็เหมือนขนมใส่ไส้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้เตี่ยว คาดไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็กลัดให้สวยงามค่ะ เรียบร้อยหนึ่งชิ้นนะคะ มาดูกันอีกชิ้นค่ะ แผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็แผ่นเล็กเอานวลประกบกันค่ะ ตักเห็ดลงไปเลย ก็ห่อค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ซีได้ทั้งหมด สิบสาม ห่อนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณที่ตักด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำห่อหมกนี้ไปนึ่ง โดยใช้ไฟกลางค่อนแรงน้ำเดือดจัดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้อุ่นตัวลงสักนิดนึงแล้วเราไปชิมกันค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ มาดูเนื้อด้านในกันนะคะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ ดูความข้นนะคะ แม่ซีนึ่งไปทั้งหมดเนี่ย สิบสอง นาทีค่ะ จริงๆ สิบ นาทีก็สุกแล้วนะ เนื้อจะนิ่มกำลังดีด้วยค่ะ น่าทานมาก มาชิมกันเลยค่ะ อืม เวลาเคี้ยวไปเจอเห็ดก็จะได้สัมผัสแบบกรึบๆค่ะ ความหวานก็จะได้จากเห็ดอยู่แล้วกับน้ำตาลที่เราใส่ ฉะนั้นอย่างที่แม่ซีบอกนะคะ ไม่ชอบหวานมากตัดน้ำตาลออกได้ค่ะ เค็มพอดี หอมใบแมงลัก ไข่ก็จะมีความนุ่มๆ ทานด้วยกันมันลงตัวแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แถมรสชาติอร่อยอีกด้วย และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ